Moto Guzzi เป็นแบรนด์อิตาลีที่มีรูปทรงโมเดลเป็นเอกลักษณ์ และหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คงจะเป็น V7 และในประเทศไทยก็มีกลุ่มผู้ใช้อยู่จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว และล่าสุดทาง Moto Guzzi ก็ได้เปิดตัวโมเดลสุดพิเศษสำหรับ V7 ได้ inspiration มาจากอัญมณีสีดำจากทะเลสาบโคโม จะมีความสวยงามขนาดไหนจะถูกใจใครบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกัน แต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมกันนั้น พวกเราขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของชาวมอไซค์ด้วยนะครับ Moto Guzzi V7 Stone รุ่นพิเศษล่าสุดสำหรับปี 2023 ถูกนำเสนอในการประชุมของ Moto Guzzi ในเมืองแมนเดโลเดลลาริโอ ริมทะเลสาบโคโม ในกลางเดือนกันยายน ปี 2022 ที่ผ่านมา และหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของ Moto Guzzi นั่นก็คือ V7 ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็ได้ออกรุ่นพิเศษออกมา นั่นก็คือรุ่น V7 Stone เป็นรุ่นพิเศษสำหรับปี 2023 โดยเน้นโทนสีดำตัดด้วยเฉดสีแดงของตัวโช้คและด้านข้างของตัวถัง และระบบท่อไอเสียสุดพิเศษที่เดินระบบแบบ 2 ต่อ 2 จากทาง Arrow จากการเปลี่ยนระบบของท่อไอเสียทำให้ V7 Stone Special Edition คันนี้ เพิ่มประสิทธิภาพขึ้นเล็กน้อย มีกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 66.5 แรงม้า ที่ 6,700 รอบต่อนาที และสามารถทำแรงบิดได้อยู่ที่ 73-75 นิวตันเมตร ที่ 4,900 รอบต่อนาที แต่ระบบท่อไอเสียของ Arrow นี้จะเป็นการแยกจำหน่ายต่างหากของอุปกรณ์เสริม ซึ่งยังไม่มีการระบุราคาเป็นที่แน่ชัด ในส่วนของกระจกมองหลังได้ติดตั้งอยู่ที่ปลายแฮนด์และฝาถังน้ำมันสีดำอโนไดซ์ความสูงจากเบาะถึงพื้นอยู่ที่ 80 เซนติเมตร V7 Stone Special Edition คันนี้ จะวางจำหน่ายตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2022 ที่จะถึงนี้ ที่ประเทศเยอรมันจะมีราคาอยู่ที่ 1,199 ยูโร ถ้าหากว่าตีเป็นเงินไทยแล้วจะอยู่ที่ราวๆ 375,000 บาท ซึ่งราคานี้ยังไม่รวมภาษีนำเข้าในแต่ละประเทศ และก็อย่าลืมว่ายังไม่รวมระบบท่อไอเสียของ Arrow ที่ได้เพิ่มมาล่าสุดอีกด้วย ถ้าหากให้เดากันเล่นๆ ถ้าโมเดลนี้เข้าในประเทศไทย คงจะมีราคาอยู่ที่ 450,000 ถึง 500,000 เลยทีเดียว และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับอัญมณีสีดำจากทะเลสาบโคโมคันนี้ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆอยากให้พวกเราทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับรถมอไซค์ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย ก่อนจะจากกันไปพวกเราขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของชาวมอไซค์ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในเหลาข่าวในครั้งหน้า ผมแอดบาสรายงาน สวัสดีครับ